สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
สบายดีจ้า
ได้ข่าวที่หนึ่งด้วย
บอกกินข้าวเย็นนี่ให้เบิดก่อนเฮ้ย สิได้
ใช่จะโอนมาเบิร์ดเลยว่ะเอาเย็น เอามืออื่นวะเบิร์ดแล้วว่ะ
เบิดติ๊บนึง
คอยกับเลยบ่ได้มา
มาได้ผัดไปหลอกทางนอกไว้เขาจะออกมาเขาค่ะ
เออเดี๋ยวนะวันน่ะกันงอน
กินป่นกบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลมก็พัดผมแต่ เขาไปติดป้ายรถก่อนพี่น้องไปยิงป้ายรถคันขาว ทางก็ได้ป้าย
น้ำมันหมูเอามา ก็จับไปตามห้องคนที น้ำมันหมูมาพี่น้อง เอาบอก
แล้ว
ติดแต่ก็ติดมีแห้งเนาะ
ยังสิใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยมันขาวเจ็ดมือ เราเป็นแก่มันยังสิใหญ่อยู่
เออ มีแต่สีเถาแหละ ไม่ไงดอก
คอยนี่แหละสิใหญ่
น้อยคือใหญ่อยู่ เอา น้อยก็เลย ตื่นเต้นได้น้องบ่ เกิดแล้วพี่น้อง น้ำปลาแดกอันนี้ ต้มกบน้ำปลาแดก
เกิดขึ้นอยู่บ่ ตอนเกิด
เมื่อคืน เจ็บท้องมื้อซื่อนึงกัน เจ็บ10 โมง
มาเฮือนแล้วบ่
มาแล้ว
แสดงว่าบ่ได้นอนห้องหมอ เกิดแล้วมาเลยเฮือนกับสาวฮะเกิดปุ๊บแล้วเอามาเฮือนเลยนะ เกิดแล้วแล้วก็
บ่แม่นมาตอนเช้าๆนี่บ่ตอน5 โมง6 โมง
เขาใส่สโลมเบิดสโลมทงน้อยๆนะก่อน
นางใหญ่ท่านั่งฟังข่าวอยู่
เบิดสโลมทงน้อยๆนะ
ตั้งแต่ไปห้องหมอที่หนึ่ง
ให้เกิดแบบ มีแห้งจักน้อยมือเฮือนได้ เช้าน่ะบ่ได้ถ่าสโลมเบิด หามกันมาแล้ว มากับสลบเลย เมื่อยเลยค่ะ
กลางคืนกลางเวน
กลางคืน1 โมงกลางคืน ไปหาหมอตั้งแต่9 โมง 9 โมงแลง หลายชั่วโมงเติบ
คันพาออกจะแป๊บเดียวนึงเนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้ว
อันนี้เขาถาได้สะถามมดลูกเปิดแน่ ฉีดยาชวนเบ่งใส่กา2 เข็ม มันบ่ชวนดอก มีแต่หมอแล้วมันอยู่ลง อยู่มันออก เห็ดขยุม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 ท้อง ขยุมมันตีงได้ค่ะแล้วก็ยู่ยู่ยู่ดันลงเลย
มันสิได้เหรอวะ
ก็เบ่งแหละหมอก็ขยุมขยุมแล้วก็ยู่ เฮาก็เบ่งบัดนี้ เบ่งบ่เป็นแล้วเบ่งอะไรไปค่ะทีแรก
น้องหลงก็โตน้อยๆหนึ่งวันออกมานะ
เบ่งคือท่ายนะเอาไว้นั่นแหละเบ่งอันเดียวกัน
แบบเบ่ง ที่เป็นเหนียวได้ป่ะขอโทษมันไม่เอา
เออเบ่งคือเบ่งขี้เบ่งเหี่ยวแหละ บ่ได้เบ่งเหี่ยวต่างหากนะเบ่งคือเบ่งขี้แหละว่าง่ายๆจ้ะ เบ่งขี้ แล้วมันสิออก มันสิเบ่งนะคิดว่าเออเอ้ามันคืออยู่คนละหูวะคิดงงเด้ตอนความเจ็บนะงงเอ้า คือบ่ได้ปวดขี้นะว่าถ้าคิดในใจ <laughs> เฮ้ยเบ่งคือขี้ไปเลย
ค่อยกินปลากระป๋องเลยอิ่มมาเบิ่งกินแซ่บเลย
บ่แม่น <laughs> บ่เรื่องเบ่งอยู่นะ
บ่แม่น
คุณเบ่งลูกพี่น้อง
น้อยอิ่มเลยพี่น้อง
คิดแล้วเจ้าของก็คิดแล้ว
แล้วยัง
คือเบ่งนั่นนะค่ะ พอเบ่ง เออเบ่งแล้วมันบื้นออกอลีเนาะว่ะ โอ้ยเบ่งอีหลีบาดนี่ผู้ลางคนก็ ก่อนคำออกน้ำยัง <laughs> ผู้ลางคนเด้แต่ ก่อยว่าบ่ได้ออก บ่ค่อยชำระเบิดแล้ว <laughs>
ตัวสีแดง
ก่อนคำ
โอ้ยกินบ่แซ่บละติ
นี่เรากินปลากระป๋องเราอิ่มแล้ว
น้องน้อยอิ่มแล้วพี่น้อง
เรื่องหน่อยอย่ากลัว อันนี้แหละไผเป็นคือกันเนาะหลายคนกับเป็นคือกัน ตอนลูกออกให้วิโล่งภายใน บักเขามาจกดึงสายแห่ออกอีกนี่เจ็บอีกจำเบ่งอีก ยิ้วเขาอีก เขาดึงสายแห่ออกค่ะ พกแห่ พกแห่บักใหญ่นางลุง ใหญ่น้ำพกแห่ อันนี้ก็จักใหญ่น้ำพกแห่บ่จักเด้
ไงนำกระโตแล้วบ้าน กระโต เบิ่งมาเลยไผ่ ท้องบักใหญ่ออกมาก็บักใหญ่
จักโลแล้วออกมา โอ้โห
มันยังมีเบาะทำ
มีละ3 โลปลายเบิ่งหนา
เขามีเบาะจำได้ผู้หญิงหรือผู้ชายนะได้ ถามไปถามมาประจังเบาะ
ให้รุ่นบ่ หมอบอก
บ่แม่นแหล้ว
ทางเอื้อฉันเจ้านะ
อือ
เขาว่าผู้ใดหับเอาลูกก่อนเลย นิสัยคือผู้นั้น
จะเพอและหับอันนี้ อีเมและหับก่อนถ้าเบิ่งรถ หับแบบเอาลูกมือออกมาแต่ท่านหมอบ่
หับแต่ช่องคลอดเลย
ท่านหมอ
เขาว่าดอกว่า แต่ก็บ่เกี่ยวดอกเนาะ เราเพิ่งการเกิดลูกฮะ ทางนั้นวิทย์แล้วยังทางนี้บ้าน ทั้ง2 เดือน
2 เดือนเดินเติบ พอทำใจอยู่รอบ2 เดือน
พอดีทางนั้นได้2 เดือนนะวะ
พอดีทางนั้นได้2 เดือน
2 เดือนปลาย
พอดีค่อยเมื่อพอดีอันนั้นได้เบิ่งเห็นหูหรือเข้าใจแล้ว
3 เดือนเล็กน้อยเห็นหู
คือ เผอว่าเบา
3 เดือนเล็กน้อยแนมเห็น พอเป็นลางๆเลย2 เดือนปลาย เห็นลางๆแล้ว
สงสัยให้เก่งแล้วเนี่ยขนาดโทรมาให้อาร์เออาร์
เราก็ไปเอาการบักพร้าวเลยมาเผ็ดหนกเผ็ดยังให้ลูก เผ็ดเป็นบ่
เป็นนก เป็น มากระเต้า
ออกการมะพร้าวเอง
หมักคาโต้
มากระเต้า
มัดใส่อู่ให้มันแนม ทาสีแดง แนมเห็นไร
แก สลายสีแดงอะเลี้ยวไปซิเลยก็เห็นเพอเห็นเบิร์ดโหลดแจ้งคักแท้
ใส่สีแดงให้แนมเห็นไร ที่อื่นบ่ค่อยเห็นไว
สีดำแม่งเต็กแล้วเนาะ
เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องลุงนภาสาวเซโนจ้า
ก็หน้าตาอ้นจะเป็นพี่น้องคลิปต่อไปอย่าลืมติดตาม